สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ตุ๊กซ่าอยากถ่ายทอดความประทับใจ จาก เฟซบุ๊ก พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ประมวลภาพนะคะ เป็นเรื่องที่แอดมินนะคะได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะ แอดมินเขาโพสต์ไว้ว่า แอดมินพูดว่า ยายจ๋าได้ถ่ายรูปกับท่านเจ้าคุณไหมคะ มาหนูช่วยถือเอาของไปส่งที่บ้าน คุณยายก็ตอบว่า ไม่ได้ถ่ายเลยจ้า ไม่กล้า ยายก็เสียดาย ได้แต่มองดูคนอื่นเขาถ่ายรูปกัน แอดมินก็ตอบไปว่า เดี๋ยวหนูลองเช็คภาพให้นะคะ เผื่อมีภาพตอนรับของค่ะ พอถึงรถที่ยายนั่งมานะคะ แอดก็ถามคุณยายว่า ถาดอะไรคะยาย คุณยายก็บอกว่า ปลาเค็มลูก ยายเอามาขาย เมื่อเช้าตำรวจก็ช่วยยายซื้อไปแล้วหน่อยนึง เหลือเท่านี้จ้า แอดมินก็บอกว่า มาค่ะ หนูเหมาหมดนี่ ช่วยยายเองนะ เอาไปแจกคนในวัดด้วย ยายจะได้มีความสุขในวันนี้ ที่ได้พบท่านเจ้าคุณ ได้รับของถวาย แถมขายของหมดอีกด้วย คุณยายก็ บอกว่า ขอบใจมากนะลูก ขอให้เจริญเจริญนะลูก แอดมินก็บอกว่า ขอบคุณมากๆนะคะยาย แล้วก็ยกมือไหว้นะคะ เหนือกว่าคำอวยพรคือ เห็นรอยยิ้มคุณยายและได้ค้นภาพจากกล้องที่ถ่ายรูปตัวเอง นะคะ ปรากฏว่ามีรูปของคุณยายอยู่ที่รับของจากท่านเจ้าคุณพระนะคะ ชาวจังหวัดนครนายกที่มางานที่วัดดงละครคะ ท่านใด รู้จักคุณยาย ฝากรูปนี้ถึงคุณยายด้วยนะคะ พอดีแอดมินไม่ได้ขอเบอร์คุณยายไว้ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณยายเห็นต้องดีใจมากเลยค่ะ วันนี้เป็นอีกวันที่แอดมินได้ลงพื้นที่นะ มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ ร่วมถวายความจงรักภักดี ได้ด้วยการทำดีคืนสู่แผ่นดินกันนะคะ เรารักท่านเจ้าคุณ ค่ะ ตุ๊กซ่าก็ขอบคุณแอดมิน ของเพจพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ประมวลภาพมากนะคะ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่งดงามในใจนะคะ อ่านแล้วก็น้ำตาไหลนะคะ ตื้นตันใจ คือซึ้งใจแทนคุณยายค่ะ เข้าใจเลยนะคะว่า คนบ้านนอก คนต่างจังหวัดอะค่ะ แล้วก็ คือคุณยายก็แบบเกรงใจเห็นคนอื่นถ่ายอยากถ่ายแต่ก็เกรงใจท่านไม่กล้าถ่ายนะคะ คือคนต่างจังหวัดนะคะเขาจะแบบ มีความ เจียมเนื้อเจียมตัวแบบ เป็นคนที่ถ่อมตัวแบบน่ารักอะค่ะแล้วแอดมินก็ยังอุตส่าห์ถือของไปส่งคุณยายที่รถนะคะน่าจะเป็นรถพ่วงมอเตอร์ไซค์นะคะแถวต่างจังหวัดนั่งคือ เห็นแล้วก็ โอ้ยน้ำตาไหล <laughs> ซึ้งใจประทับใจขอบคุณมากๆนะคะแอดมินค่ะอยากให้ทุกคนไปช่วยติดตามที่ Facebook นะคะถ้า ใครที่อยากจะทราบข้อมูลของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏนะคะ เพจนี้นะคะพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีประมวลภาพนะคะเป็นข้อมูลที่ เชื่อถือได้เป็นข้อมูลที่สร้างสรรค์นะคะเป็นข้อมูลที่ ดีมากๆนะคะ เพราะว่าตุ๊กซ่าก็ติดตามเพจนี้อยู่นะคะแล้วก็รูปภาพที่เอามาลงทำ YouTube ก็ได้มาจาก เพจนี้เช่นกันนะคะขอบพระคุณจริงๆค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆเรารักท่านเจ้าคุณเรารัก ท่านเจ้าคุณพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา พื้นดินกำเนิดแหล่งเกิดน้ำตกสาริกาวังตะไคร้นางรองอีกหนา เชิญมาสัมผัสความงาม สมคำกล่าวมาว่าเมืองในฝัน มี